สวัสดีครับพี่น้องปอปายสุขุสุขคนพอกันกับรายการอีสานพาสวบมือนี้สิพามาตำบักม่วงพี่น้องแอนใส่น้ำตาลขี้ดินลงไปเลยน้ำตาลทรายแอนใส่กะปิลงไปนิดนึงแอนใส่น้ำปลาร้าอีสานพาสวบลงไป 2-3 ช้อนเบิดขวดเลยทีเดียวแอนต่อไปจะเป็นน้ำตกเจ็ดสาวน้อยไหลโพโพลงไปเลยผงนัวใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หลายแซ่บหลายจ้า แอนโคเล่โคเล่โคเล่แอนใส่หอมแดงก็บอกเขือคือลงไปโคเล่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 ให้เข้ากันให้น้ำตาลละลายเด้อพี่น้องเด้อ แอนหลังจากนั้นก็ใส่ตอนบักม่วงลงไปเลยพี่น้องบักม่วงน้ำดอกไม้ได้ตำแซ่บบักม่วงอื่นตำบ่แซ่บผสมก็ได้เด้อแอนใส่อีปูดองลงไปอีปูดองแม่ไข่พี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บแอนโคเล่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 แอนได้ทีแล้วแอนจัดใส่จานแอนสเต็ก โอ้ยเมื่อย
ตำมะม่วงปูดองพี่น้องปูดอง คืออยากนะ ใส่หัวหอมเป็นหน่วยเลยมันเถอะ พี่น้องนี่ มาสวยร่วมกัน คืน แม่ใคร สามารถกินกับขนมจีนได้นะ ตำบักม่วงตำบัก หุ่งก็ได้ มันก็สิเป็นอีกฟิลหนึ่ง ปูดองมัน เนาะ หอมแดง นี่ปูดองมันครับ โคตรแซ่บเลย วิธีบ่อยากให้ท้องไหลห้ามกินน้ำตาม เผ็ดปานใดก็อดเอา ว่าสั่น ท้องเจ้าสิไหลจน ไงว่า หอมกะปิเบาๆ เด้อพี่น้องเด้อ โอ้โห เผ็ดเอาการอยู่เลย ไอ้ปูมัน เนี่ย โอ้ เผ็ด ว่ามันสิบ่เผ็ดเว้ย โอ้ย แก้โควิด ซ้ำนี่พี่น้องบ่ไป เผ็ดแห้ง